สวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะคะ ในช่องพลายแซมสันขวัญเมืองนะคะ นี่ก็อยู่ในซุ้มน้ำเงินของเราเช่นเคยนะคะ วันนี้กับบรรยากาศที่ หนาวมากเลยนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 21 นะคะ 21 กุมภาพันธ์ หลังจากที่ <laughs> ทำความสะอาดเสร็จก็โยนยาโอ้ยดูวันนี้ จานยองของเรา เป็นยังไงไม่รู้ก็ดูโอ้โห โอ้ย เป็นอะไรครับนั่นโอ้โหอาการหนักมากเลย ฮะดูสิพ่อทำไมมีอาการเป็นแบบนี้ โอ้ย โอ้ดูค่ะลมโอ้ย ไม่ใช่มันหนาวกว่าช่วงไอ้หน้าหนาวนั่นอีกวะเนาะ วันนี้รู้สึกว่ามีทุกฤดูเลยค่ะมีทั้งร้อน ฝนหนาวโอ้ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลง เอ๊ะ อะไรเนี่ย ไปเร็วไปช่วยพ่อทำงานเร็วเห็นไหมพ่ออาการหนักแล้ว นี่ค่ะแต่ละเชือก วันนี้ก็ปรับเปลี่ยนที่อยู่ไม่น้อยก็อยู่ตรงนี้นะคะ น้ำเพชร นี่ค่ะน้ำเพชรต้องย้ายจากตรงนู้นมาตรงนี้นะคะเพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกนะคะนู่น มันจะแฉะหน่อยนะคะ ก็มาอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ทุกเชือกจะได้อยู่ในร่มนะคะแล้วก็วันนี้อากาศหนาวด้วย โอ้คุณตา เอาโยนวะเอาย่ามาอีกวะทำไมไม่โยน โยนแต่ท่านวาก็หยุดโอ้เอาดูบุญทรง บุญทรงเป็นอะไรอีกแล้วคะดู หนาวด้วยหรือเปล่าดู เอา หมุนรอบตัวเองอยู่ค่ะเอา ให้แต่ธันวาตัวเดียว โอ้ เนี่ย หนูแบรนด์โยนแต่แล้วตัดธงช้างใคร ตัดธงช้างพ่อ โอ้ยอมรับว่าวันนี้อากาศเย็นจริงๆนะคะ เย็นมากเลย ทุกเชือกได้กินพร้อมกันนะคะ ก็ถ้ากินหมดแล้วก็ถึงจะโยนอีกนะคะเมื่อเช้าก็โยนไปแล้วรอบนึง แล้วนุ่นเดย่าใครหอมหนึ่งนะ
ตกจากรถ
โอ้ โอ้จัดหมดเลย นี่ก็ถ่ายให้ชมบรรยากาศนะคะ หนูแดงโยนให้เชือกเดียวนะคะ คือวาวาเอ้า ไปไหนอีก โอ้ <laughs> เราดูนะคะว่าเสร็จภารกิจโยนหญ้าเสร็จแล้วสองพ่อลูกเราจะ ทำอะไรต่อนะคะ กับบรรยากาศ หนาวๆแบบนี้นะคะ มาแบนว่าพาไปเล่นน้ำไปไหม
ไหน
สมมุตินะถ้าพาไปเล่นน้ำมูลน้ำชีไปไหม
ไป
โอ้ยเราไม่หนาวเหรอ
ใช่ไม่หนาว
อย่ามามั่ว ถ้าไม่หนาวก็นอนอยู่ข้างนอกนี่เด้อวันนี้
ได้
โอเคได้
แต่ผ้าห่มไม่หนึ่งชุดนึง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่เสียผ้าห่มไม่ได้
ทางนั้นไม่นอน
เรื่องของงาน แน่นอนก็ได้กินแล้วโอ้โหไหน พลายสอนของเราไปไหนอีกแล้ว เฮ้ยไปดูนะครับ หนาวๆแบบนี้พลายสอนจะอยู่ยังไงจะทำยังไงนะคะ เพราะว่า ภูมิแพ้นะคะ ไปละไปละ โอ้ เรื่องไหนร้องเสียงดังเลย บรรยากาศแบบนี้น่าจะได้อะไรนะไง
ได้ปืนมาหนึ่ง
เออมาแล้วครับพระจันยง หนูแวนบอกว่าจะอยู่ข้างนอก เฮ้ยไปแล้วครับอาการหนักแล้วไม่ไหวแล้วอุ้ยอุ้ย ไม่คุยเลยละ โอ้ไปแล้วไปแล้ว เรามาดูนะครับว่าไฟสอนของเราเสร็จงานแล้วจะไปไหนต่อ โอ้วันนี้ไม่คุยไม่พูดไม่จาเลยครับดู
จริงไหม
<laughs> ไม่พูดไม่จา เอ้า
จริงไหม
ไม่พูดไม่จาแล้วจะไปไหนโอ้ไปอาบน้ำโอ้เป็นไปได้ ฮะ
ขับดีเลย
โยงเราไปอาบน้ำ นั่นโหจริงๆด้วย เรารอดูนะว่าจันยงของเราเข้าไปอาบน้ำจริงๆหรือเปล่า
เอ็ม
เดี๋ยวจะให้หนูแดงไปอาบตามเพราะว่าเมื่อกี้หนูแดงบอกว่าอยากเล่นน้ำพอดีเลยใช่ไหม
ไม่ฉันไม่อยากเล่นน้ำนี้
<laughs> รอดูครับว่าจันยง จะอาบน้ำมาจริงหรือเปล่านะคะ
พ่อครับพ่อก็ยิงน้ำใส่ตัวเอง
เมื่อไหร่จะออกมาครับอาบน้ำเสร็จหรือยัง
เรียบร้อยแล้วครับ
<laughs> เรียบร้อยแล้วเหรอ
ครับ
โหทำไมเมื่อกี้ไม่ยอมพูดยอมจารีบไปอาบน้ำใช่บ่
โอ้ อยากน้ำครับ อากาศมันร้อนอากาศมันร้อน
ใช่บ่
ใช่ครับ
ไม่ใช่ไปอะไรนะค่ะศึกโจมตีหรือเปล่ามือเนี่ย
ไปแปรรูปครับ
<laughs>
กินข้าวแล้วต้องแปรรูปนะครับ ไม่มีอะไรนะครับต้องแปรรูปก่อนนะครับ
โอ้
ที่รีบนี่ไม่ได้อะไรรีบไปแปรรูป ใช่ครับ
แปรรูปจากอาหารไปเป็นอย่างอื่น
เป็นของเสีย
โอ้ยเราก็นึกว่าไม่พูดไม่จาเราวิ่งไปอาบน้ำ
ไปแปรรูปครับ
อากาศหนาวๆแบบนี้ต้องทำยังไงคะทีนี้กลางวันนี่คุณจะทำยังไงปกติแล้วคุณจะนอนตรงไหนคะ
ก็
ตรงนู้นใช่ไหม
ตรงนี้แล้วก็อยู่ข้างหน้านะครับแต่ว่านี่คือ จะไปอยู่ข้างในนะครับเพราะว่าเดี๋ยวอากาศจะ
อากาศจะอะไรอากาศจะทำร้ายเรา
อากาศจะหนาวอากาศจะหนาวเกินทำลายเราได้นะครับ
อะไร
เราต้องดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ
โยนยาเสร็จแล้ว
อยู่เรียบร้อยแล้วของ
ก็ดูแลช้างแล้วตอนนี้ก็ต้องดูแลตัวเอง
ใช่ครับ
จะไปดูแลตัวเองตรงไหนคะ
เราจะเข้าไปข้างในนี่นะครับ
ไหนคะ
มันมีสองที่ครับข้างในบนข้างในล่าง
คุณจะเอาข้างในไหนคะ
นะ
คุณจะไปอยู่ข้างในไหน
อยู่ในใจ FC ครับ
โอ้
ใช่ครับ อากาศหนาวอย่างนี้ครับก็ต้องพักผ่อนนะครับเพราะว่าอยู่ในช่วงกักตัว
เอา ไหน ลูกชายคุณไปไหนแล้ว
ลูกชาย
โอ้ยหายไปไหนแล้วไม่รู้
กุ๊ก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 โอ้ย
อ้าวดูค่ะ นี่ค่ะเป็นที่เอ้า หาย ไปไหนแล้ว หมูแดง เยอะ หนึ่งสอง อ้าวมีคนนะครับ หายตัวไปไหน หนูแดง
ครับ
อ้าว อยู่นี่นี่เอง มาทำอะไรอยู่ข้างนี้คะ
มาดูการ์ตูนครับ
ฮะ
การ์ตูนครับ
ดูการ์ตูนทำไมคุณไม่เอาหนังสือการบ้านมาทำครับวันนี้
ไม่ทำครับ ดูเสร็จก่อนครับ
นี่ก็เป็นบรรยากาศค่ะหลังจากที่ โยนหญ้าช้างแล้วนะคะกับอากาศหนาวๆนี่ค่ะ ก็ ไม่ได้ทำอะไรอ่ะก็จะ แอบ พักผ่อนอยู่ในห้องเอ้าหายจันยองอีกแล้ว
โอ้จะมา
ฮะ
ดอกไม้หน่อย
รดดอกไม้ รดทำไมเมื่อคืนฝนตกอยู่
ไม่ได้เปียกถึงข้างในนี่ครับ
อ๋อพวกข้างใน คนที่อยากได้ต้นไม้แต่ไม่เคยรดเลยใช่ไหม
เดี๋ยวไปเติมน้ำก่อน
นี่นะคะนี่
ตรงนี้ทำไมหลุดมาแบบนี้ล่ะ
อะไรหลุด แล้วใครเปิดไว้บ่
เติมน้ำก่อน
เนี่ยหมูแบรนด์นะคะเป็นคนอยากปลูกนี่ น้องบอลเนี่ย แต่ว่าไม่รดต้นไม้สักทีเลยนะคะ ก็ให้ชมบรรยากาศวันนี้อากาศสดชื่นนะคะ มองอะไรก็จะชุ่มฉ่ำไปหมดนะคะวันนี้ นี่เป็นหน้าบ้านนะคะ
ต้มมะม่วงจิ้งหรีดดักแด้ค่ะ
โอ้เขาฤาษีก็เริ่มสวยงามแล้วนะคะนู่น อากาศเย็นจริงๆนะคะอากาศเย็นมากเลย อาจารย์ยองเขาจะรดต้นไม้เสร็จสักพักเดี๋ยวเขาก็จะเข้าไปหาหนูแดงด้านในนะคะนี่ เอ้ยโดดน้ำได้ไหมนั่นนะ อ๋อโอ้โหดู หน้าตาไม่ให้กับงานแบบนี้เลยนะคะ
หน้าตาหัวเตยืนหมดน่ารักนะครับ
ฮะหน้าตาโหดแต่อยู่ในหมวดน่ารัก นี่ต้นมะนาวก็ยังไม่ได้ไปลงเลย
ตรงนี้ลงไม่ได้ครับตรงนี้ลงไม่ได้
ซื้อต้นมะนาวมานะคะยังไม่ได้ไปลงเลย
เพราะว่าที่ลงยังไม่มี
หาที่ลงยังไม่มี สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะยังไงก็อย่าลืมนะคะฝากติดตามกันด้วยนะคะในช่องของเราค่ะ ช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะ1ไลค์1กำลังใจนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะก็อย่าลืมกดติดตามนะคะแล้วก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะเจอกันคลิปหน้าไลฟ์หน้านะคะสวัสดีค่ะ